อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวิชาภาษาไทยของเช้าวันนี้นะคะ ไม่ยากเลย สบายๆแบบชิลๆมากเลยนะคะ เด็กๆตื่นกันหรือยังเอ่ยอ่าไหนปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้งอ่าสองครั้ง สามครั้งอ่าเอามือจับหัว จับหู จับไหล่ จับไหล่ จับหู จับหัว จับใจส่งไปให้ครู จับใจส่งไปให้ครู เอามือจับหัวจับหูจับไหล่ หมุนไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่อ่าไหนใครทำตามที่คุณครูโบพูดบ้าง มีไหมเอ่ย ตื่นกันหรือยัง ตอนเช้าประเดิมด้วยวิชาภาษาไทยเลย ให้เด็กๆหยิบหนังสือ แบบฝึกทักษะวิชาภาษาไทยมานะคะ เล่มสีชมพูขึ้นมาเลย แล้วก็เปิดไปที่หน้า ยี่สิบ นะคะอ่าวันนี้ไม่ยากเลยเนาะ เห็นพยัญชนะไหมคะอ่าดูตัวแรกอ่าดูที่ครูโบขีดตรงนี้ไว้ให้ให้นะคะ ด้านหน้าตรงนี้ที่เป็นช่องแบบนี้เขากำหนดมา ให้เราเนี่ยไปหาตัวด้านหลัง ซึ่งตัวด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสองตัวนี้ ตัวด้านหลังสองตัวนี้ ให้เราไปหาว่าพยัญชนะตัวใดอ่ะที่เหมือนกับตัวนี้เลย มีตัวใดที่เหมือน เหมือนตัวนี้ตัวไหนคะอ่ะพูดพูดกันก่อนตัวนี้เป็นตัวอะไรเอ่ย ตัวนี้เป็นตัวนอหนูใช่ไหมคะอ่าอันนี้เป็นนอหนู ขวักไขว่อ่าพูดตามนอหนู ขวักไขว่อ่าแล้วก็เด็กๆจิ้มตัวแรกเลยเอาดินสอจิ้มเลยค่ะ พูดตามครูโบนะคะนอหนู จิ้มตัวที่สองมอม้าอ่าเป็นยังไงคะเด็กๆตัวไหนที่เหมือนกับตัวด้านหน้าที่เขาให้มาตรงนี้คะนอหนูตัวไหนเอ่ยเมื่อกี้เอาจิ้มใหม่ตัวแรกนอหนู ตัวที่สองมอม้า ตัวไหนคะอ่าถ้าเจอแล้วเด็กๆก็วงกลมล้อมรอบตัวนอหนูเลยโอเคไหมคะอ่ะแล้วมาดูตัวต่อไปเลยตัวนี้ ตัวนี้คล้ายๆทอทหาร แต่มีหัวหยักด้วย รู้ไหมเอ่ยตัวอะไร หน้าขาวๆตัวอะไรคะ ทอนางมนโทหน้า ขาวใช่ไหมคะอ่าตัวนี้เป็นตัวนางมนโทนะคะทอนางมนโท อ่ะ ทอนางมนโท อ่านว่าทอจะออกเสียงทอเหมือนกันนะคะอ่ะมาดูเด็กๆจิ้มตัวแรกเลย แล้วพูดตามครูโบ ทอทหาร ทอทหารจิ้มตัวที่สองเลยค่ะ ทอนางมนโท ทอนางมนโท อ่าตัวไหนคือทอนางมนโทวงกลมเลยค่ะ เสร็จไหมคะอ่าเด็กๆเห็นไหมคะทั้งสองคำนี้ จะออกเสียงทอเหมือนกันเลยนะคะอ่ะต่อไป มาดูตัวต่อไปตัวนี้ ตัวนี้มีฐานรองด้วยเราเรียกว่าตัวอะไรเอ่ย ถอฐานเข้ามารองอ่ะเด็กๆพูดตามนะคะ ถอฐานเข้ามารองอ่ะจิ้มตัวที่หนึ่งตัวแรกเอาดินสอจิ้มไปพร้อมกับครูโบเลยค่ะ ตอประตักหุนหัน อ่าใช่ถอฐานหรือเปล่าจิ้มตัวที่สอง ถอฐานเข้ามารอง อ่าตัวไหนวงกลมเลยค่ะ ตอประตักอ่านว่าตอ ถอฐานอ่านว่าถอ โอเคไหมคะตัวต่อไปตัวนี้ คล้ายๆตัวอะไรเอ่ยคล้ายๆดอเด็กเนาะแต่ว่าหัวหยัก อ่ะอันนี้ตัวนี้เราเรียกว่าตอเต่าหลังตุง ตอเต่าอ่านว่าตออ่ะเด็กๆจิ้มตัวแรก ตอเต่า ตัวที่สอง ทอผู้เฒ่า อ่าเขียนคล้ายๆกันเลยตัวไหนล่ะที่เป็นตอเต่าเอาอีกรอบนึงจิ้มใหม่ตัวแรกตอเต่าตัวที่สองทอผู้เฒ่า อ่าวงกลมตอเต่าเลยค่ะ ง่ายไหมคะ อ่าตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ ถอถุงแบกขน อ่ะอีกรอบนึงถอถุงแบกขนเด็กๆพยายามพูดตามคุณครูโบแล้วก็พยายามจำพยัญชนะ กอไก่ถึงฮอนกฮูกให้ได้แล้วนะคะเพราะว่าเทอมสองแล้วโอเคไหมคะฝึกไปเรื่อยๆนะคะอ่านจิ้มตัวแรกเลย พอสำเภากลางใบ จิ้มตัวที่สอง ถอถุงแบกขน เขียนคล้ายกันเลย แตกต่างกันที่อะไรคะเด็กๆ แตกต่างกันที่ม้วนหัว ระหว่างม้วนหัวเข้าในกับออกนอกใช่ไหมคะ อ่ะ จิ้มตัวแรกอีกรอบหนึ่ง พอสำเภา ตัวที่สอง ถอถุง อ่า ตัวไหนถอถุงเด็กๆวงกลมเลยค่ะ เมื่อวงกลมเสร็จแล้ว <coughs> เด็กๆเปิดไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้าที่ยี่สิบเอ็ด ให้วงกลมเหมือนเดิมเลย วงกลมพยัญชนะที่เหมือนกับด้านหน้า <coughs> ที่เหมือนกับด้านหน้าตรงนี้ไง ด้านหน้าเมื่อกี้ที่ครูโบทำให้ดูนะคะอ่าเห็นไหมคะ ทีนี้เรามาพูดพยัญชนะแต่ละตัวกันก่อน อ่ะ ทีนี้เด็กๆจิ้มแล้วก็วงกลมเองเลย ครูโบจะไปอย่างไวแล้วนะคะ คราวนี้ เมื่อกี้ออเดิร์ฟ ให้เด็กๆ เหมือนบางคนอาจจะเพิ่งตื่น อาจจะยังไม่กระปี้กระเป๋า แต่ตอนนี้ตื่นหมดทุกคนแล้วนะคะ จะไปอย่างเร็วเลย อ่า ดูเลย ตัวที่คุณครูโบขีดเส้นใต้ตัวเนี้ย พูดตามนะคะ ลอจุลาท่าพยอง ลอจุลาท่าพยอง อ่า มันจะเป็นว่าว ว่าวลอยขึ้นบนฟ้าได้เพราะอะไรคะ เพราะแรงต้านของลมใช่ไหมคะ อ่า แล้วมาดูจิ้ม จิ้มตัวที่หนึ่งเลย เอาดินสอจิ้ม ฟอฟัน สะอาดจัง จิ้มตัวที่สอง ลอจุลาท่าพยอง อ่ะ ตัวไหนลอจุลาวงกลมเลยค่ะ อ่า เสร็จไหม จะไปตัวต่อไปแล้วนะคะ อ่ะ ตัวนี้เหมือนมอม้าเลย แต่มีหัวหยัก เราเรียกว่าตัวอะไรคะ คออะไรเอ่ย คอควายหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ คอระฆังข้างขวา อ่า จิ้มตัวแรกเลย คอระฆังข้างขวา ตัวที่สอง มอม้าคึกคัก อ่า ตัวไหนคอระฆังวงกลมเลยค่ะ อ่ะ แล้วมาดูตัวถัดไปเลย งอนกฮูกตาโต งอนกฮูก นกฮูกเนี่ยจะหากินในเวลาไหนคะเด็กๆ หากินในเวลากลาง คืนนะคะ จะนอนในเวลากลางวัน อันนี้ฮอนกฮูกตาโต ตาจะโตในเวลากลางคืน เพื่อหาอาหารกินนะคะ อ่ะ จิ้มตัวแรกเลย ออ่างเนืองนอง จิ้มตัวที่สอง งอนกฮูกตาโต อ่ะตัวไหนตาโตวงเลยค่ะ คุณครูจะไปอย่างไวแล้วนะคะอ่ะจิ้มตัวถัดไป สอศาลาเงียบเหงา อ่ะจิ้มตัวแรก สอศาลาเงียบเหงา ตัวถัดไป คอควายเข้านา อ่าตัวไหนสอศาลาเขียนเหมือนกันเลยวงกลมเลยค่ะ อ่ะและมาดูตัวสุดท้าย อยู่ในป่า สอเสือดาวคะนอง สอเสือนี้จะเป็นสัตว์ที่กินเนื้อนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าเป็นสัตว์ป่าคะเด็กๆ อ่าเสือจะเป็นสัตว์ป่าใช่ไหมคะอ่ะสอเสือดาวคะนอง เด็กๆจิ้มตัวแรกเลย ลอลิงไต่ราว ลอลิงอยู่ที่ไหน อยู่ในป่าเหมือนกัน อยู่บนต้นไม้ใช่ไหมคะอ่ะจิ้มตัวที่สอง สอเสือดาวคะนอง ตัวไหนเขียนเหมือนสอเสือออกเสียงสอเสือวงกลมสอเสือเลยค่ะ อ่าเสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะเมื่อเสร็จแล้ว เปิดไปอีกหนึ่งหน้า วันนี้เราจะทำกันสามหน้านะคะ เราจะไม่เขียนเลย เราง่ายนิดเดียวเราแค่วงกลมกับโยงเส้น เท่านั้นเอง เหนื่อยหรือยัง อ่ะ เอามือจับหู เหนื่อยไหมคะ เอามือจับหัว เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ เพราะว่าเราไม่ได้เขียนเราแค่วงกลมเอง ต่อไปเราก็แค่จะโยงเส้น อ่ะ รู้ไหมให้โยงเส้นอะไร สังเกตดูซิว่าครูโบจะให้เด็กๆโยงเส้นอะไรเอ่ย เห็นรูปดูรูปเลย รูปแรก ด้านหน้าเป็นรูปอะไรคะ รูปฤาษี อ่ะ แล้วมาดูฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ รูปนี้เป็นรูปอะไรคะ รูปแหวน รูปต่อไป รูปศาลา รูปต่อไป รูปฤาษี อ่า เหมือนกันไหมคะ เหมือนกัน ถ้าเหมือนกันต้องทำยังไงอ่ะ ให้เด็กๆทาย เหมือนกันก็ให้เด็กๆโยงภาพที่เหมือนกันไปหาภาพที่เหมือนกันเลย โอเคไหมคะ อันนี้ง่ายมากเลย คุณครูไม่ ไม่ทำไปกับเด็กๆเนาะ คุณครูยกตัวอย่างแค่ข้อเดียว แค่สอฤาษีพอ อ่ะ จิ้มตัวต่อไปวอแหวน อ่ะ วอแหวน หาเลย วอแหวนอยู่ไหน เด็กๆไป โยงเส้นเลยนะคะ อ่า ต่อไปเสร็จไหมคะ ต่อไปสอศาลาอยู่ไหนโยงเส้นสอศาลาด้วย อ่า เสร็จไหม อย่างเร็วเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปตัวนี้คือใครเอ่ย เป็นเด็กไหม หรือว่าเป็นคน หรือว่าเป็นคนแก่ เป็นใครเอ่ยถือไม้เท้า เป็น คนแก่ใช่ไหมคะ อ่ะ เป็นผู้เฒ่า อ่า ตัวนี้คือทอผู้เฒ่าเดินย่อง อ่า ผู้เฒ่าอยู่ไหนโยงเลย และ รูปสุดท้ายรูปอะไรคะ บอใบไม้ โยงอย่างไว เสร็จไหมคะ อ่า เสร็จ ถ้าเด็กๆเสร็จแล้ว ให้เด็กๆหยิบหนังสือคัดไทยขึ้นมานะคะ หนังสือคัดไทยแล้วก็เปิดไปหน้าสุดท้าย ไม่ต้องทำอะไรนะคะ แค่เปิดไปหน้าสุดท้ายแล้วฟังคำสั่งอย่างเดียว อ่ะ คุณครูโบ ให้ทำเป็นการบ้านนะคะ วิชาภาษาไทยวันนี้คัดไทยหน้าสุดท้ายให้ทำเป็นการบ้าน อ่ะ โดยให้เด็กๆโยง เส้นตั้งแต่กอไก่จากจุดเริ่มต้นกอไก่คือจุดตรงนี้กอไก่เริ่มต้นไปหางอนกฮูก ดูซิว่างอนกฮูกตัวสุดท้ายเนี่ย จะอยู่ตรงไหน โยงไปหางอนกฮูกเลยนะคะ โยงไปทีละตัวไล่ไปทีละตัว ยกตัวอย่างเช่น กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างขวา อ่ะ ให้เด็กๆเนี่ยโยงเส้นแล้วก็ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกแบบนี้โยงไปทีละตัว ให้ ให้ถูกต้องทุกตัวนะ จะโยงข้ามคอระฆังข้างขวาแล้วไปชอชิงตีดังได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ แบบนี้ผิดเลย คอระฆังข้างขวาแล้วก็งองูใจกล้า โยงไปทีละตัว แล้วเด็กๆดูนะว่าเป็นรูปอะไร เมื่อโยงเสร็จแล้ว ระบายสีให้สวยงาม โอเคไหมคะ การบ้านวันนี้อาจจะยากนิดนึง อาจจะให้ผู้ปกครอง ช่วย ท่องให้แล้วก็ถามเด็กๆว่า เอ๊ะ ตัวไหนนะ น่าจะเป็นจอจาน หรือว่าตัวไหนนะ น่าจะเป็นงองู ให้เด็กๆจิ้มแล้วก็โยงเอง ถ้าผิดก็ไม่เป็นไร ลบแล้วก็โยงใหม่ได้ โอเคไหมคะ อ่า การบ้านวันนี้มีวิชาอะไรเอ่ย ภาษาไทยโยงเส้นกอไก่ถึง งอนกฮูก แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม อ่า แล้วเราก็จบเล่มเลย เล่มนี้จบไปหนึ่งเล่ม แล้วเดี๋ยวคุณครูโบค่อยนัดให้มาส่งนะคะ ยังไม่นัดนะ เดี๋ยวค่อยนัด โอเคไหมคะ อ่า สำหรับวันนี้วิชาภาษาไทย ครูโบฝากไว้แค่นี้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ